ฝั่งนั้นเขาโหดนะ
เออคมอยู่
ผู้หญิงเหรอ
ไอ อะไรนะไอซีปิงอ่ะเอ้ามีคนแดงมีคนหัวแดง
เฮ้ย
First blood.
โดนตุ้ยครับโดนตุ้ย อันนี้แบบไหนอะ
อันนี้อัดตัวแต่กูอยากดึงหัว
ตีนกันไหนอยากดึงหัวไม่รู้เว้ยผมเป็นแฟนลงตีนเลยเว้ย
ชอบดึงหัวกันเลยดึงแล้วก็ดึงไม่โดนเลยเอาข้ออ้างอัดตัวมาแทน
เรียบร้อยหนึ่งหนึ่ง
เวลาโดนตัวจะได้ไม่รู้สึกอายหน่อย
แล้วเหลือ
อะไรมึงเล่นอะไรดึงก็ไม่โดนกันสักคนเที่ยวพ่อมึงอยากจะดึงหัวกันนี้ ไปหนึ่ง
พี่พัดเขาหายไปไหนนะ
โอเค
ฟังโอมคงมาดูมาว่าอัดสุดได้
มา
เมื่อกี้น้องยิงกับไผ่นะที่เสื้อแดงที่ไหน
มึง
ที่เสื้อแดงที่ไหน
กูว่าไข่วะ ว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมาส์หลอนเมาส์หลอนเมาส์หลอน
เฮ้ยโดนขัง
อัดตัวเลยอัดตัว
โดนขังโอ้โหไอ้ห่า
ไอ้ไข่วะไอ้เหี้ย
พี่จะแตกวง
ไอ้ซักแหละ
ไอ้ห่าจริงไอ้เสื้อผ้าไหม ยิงเสื้อผ้าในไหนนะ
ขออัดตัวหน่อยครับ
ฝั่งนั้นไม่ค่อยฝั่งนั้นไม่ค่อย
ไม่เห็นมั้ง
อัดตัวบ้างเลย
เฮ้ย โอเคโอเค
เอาเน็ตไอ้ซักเน็ต กูลงมาแหละกูได้ลงมัน
โอ้ย
เน็ตปีเหี้ย
ตัวแตก
ตัวแตกเลย
เออ โอ้ยนี่ใคร ไม่อยากจะไป
วายวอลเป็นรูปจิก ไอ้มิกเจ็บอ่ะ
อัด ไอ้นี่ได้ปะเนี่ย
First blood.
ยิงกดยิงกด เอาฟ้าสิเฮ้ย
ชุบได้ปะเนี่ย
น่าจะได้นะ
โอ้ยแอบก่อน
ดูย้อนดู
ยิงกดยิงกดไม่หยุดเลยเนี่ย
โอ้แม่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องพูดเลย
เอ้าพลอยจ๋า ล่วงไปดิ
พี่ตัวนี้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ในบ้านเหรอในบ้านเหรอ
Double kill.
ในบ้านเหรอจ๊ะ
ไอ้นี่สาขาสองอ่ะ
Double kill.
จ๊ะเอ๋พ่อหนุ่มเอ้าพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มนอกวงของพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มออกนอกการคนละครึ่งไง
Kill.
ไม่แม่
อ้าวอ้าวเดี้ยง
ไม่ถึงแสนไม่ได้
ไม่น่านี่
อยู่ในบ้านด้วย ด้วย
เอาเดียง
แต่แม่พี่
First blood.
ช่วยด้วย ถ้าช่วยได้ก็จะช่วยนะ
สัก
อุ้ยไม่ได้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 ไอ้มิกยิงกดไอ้มิกยิงกด พลอยพลอย อุ้ยพลอยพลอย เอ้าพลอยดาว
Double kill.
เอ้าเอ้า เอียง
วันนี้
Triple kill.
เราเนาะ
เอ้าเฮียไม่จบจริงดิ
คอยดูว่ามันจะวิ่งขึ้นมาคอยดูนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่มาสองเม็ดตายเลย
มีคนอะไรก็ได้
คุณกันว่าแล้วเรา
มันหมดยามันหมดยา อย่าลืมนะพ่อหนุ่ม
First blood.
ฉันกำลังจะตาย ฉันกำลังจะตายอย่างช้าๆโอ้ my god
เอาพี่ไม่ไหนวะไม่ติด
เยี่ยงไปหนึ่ง
เอาเลยกล้าถาม
แต่
ชูชู
อุ้ย
เดียวเดียวไอ้นี่
หันกลับมายิงโคตรเร็ว
เดียว
นี่ก็เกิน เฮ้ยเอาจริงนะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะ เอาเลี่ยงเลี่ยง
เอาดิเอาดิ
First blood.
มาแล้วพี่
อ๋อ มันอยากเล่นทุ่งหญ้าซอนหน้า อุ้ยยายายาโอ้ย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 
อุ้ยเหี้ย
ไม้พี่ไม้
เอาไปเอาไป
พี่ไม้สับเป็นไหมไม้สับเป็นไหม
เอาไปเอาไปฮะ
พี่ไม้สับเป็นไหมเพราะว่ากล้องที่ติดกันน่ะ
สับอะไรวะ
สับพวกสไลด์อ่ะมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะ
โอ้
ไอ้ว่าสีขาวนี่ดูนะ
น่าจะได้นะไอสัตว์แล้วยิ่งกล้าเล่นดักแบบ AW นี่คือน่ากลัวมากเลยนะ
Blood.
จริงกล้าเล่น AWD ไปลองมันมาแล้ว
ไอสัตว์ฝีมือพัฒนาว่ะคนในแคนฝีมือพัฒนาว่ะ ไอเหี้ยชาร์จยังดูเลยชาร์จยังดูเลย เอาไปอัดอะไรกันอยู่เนี่ยไอวอเดียวอยู่กัน3-4 คน เอา
กล้าลงกล้าลง
เอาลงไปนอนกับพื้นคืออะไร มีตรงอื่นอีกเปล่า
กล้าลงกล้าลงกล้าลง
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยยิงกด
กล้าลง
ไอ้หามึงวันนี้
เรียบร้อย
ชนะเฉย เนี่ยรถถังนอกวงไง
ไอ้เหี้ย โอ้โอ้จะเก็บกระสุนทำไมเยอะแยะวะ
มันไม่ดิ่ง
มา ในระหว่างที่คนอื่นเขาอัดตัวผมจะมางัดหัวน้องๆ เดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะรอดหรือเปล่าจังหวะนี้ฝั่งมันเหมือนไอ้ก้าจะใช้ Desert ในการงัดมาหนึ่งทีตอนนี้แล้วก็ใช้เป็นปืนไกลที่หนึ่งกระบอกที่ผมพอรู้เฮ้ยพลอยเล่น AW ไอ้เหี้ยพลอยเก่งระยะด้วย
บิ๊กเอาบิ๊กเอาบิ๊กเอาเก็บแล้ว
เขาหัว
ไอ้ฝั่งพี่มีสองว่ะ ของพี่มีเก้าว่ะ
First blood.
เยี่ยมเลย
Double kill.
เป็นไรครับหัวแตก
เฮ้ยกล้ากล้า
เนี่ย กูขอเก็บเมียพี่ก่อนเลย
เรียบร้อย เอาเลยเต็มที่
ไม่ไหวละ
เฮ้ยกล้ากล้ากล้า โอ้โหกล้ากระโดดยิงเลยอะ เก่งเก่งเก่ง อ้าวไอ้บิ๊กวิ่งออกมา นอกวงเพื่ออะไรวิ่งออกมานอกวงเพื่ออะไรไอ้
No, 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 no.
Kill.
บิ๊ก
เขาเรียกว่าการ
เสียชีวิต
เสียสละ
แต่วันนี้เหลือแค่อีสลูซิเฟอร์ปะทะ โฮตาโร่ครับ จะมีการจะเสียเปรียบหรือเปล่า ผมมันจะมีการเปิดเกิดขึ้น ลูซิเฟอร์ เอาอีก จะออกมาได้หรือเปล่า
Kill.
โฮตาโร่ไปนั่นเองนะโอ้โห
นี่
นี่หนา
ผลภาคประจำสัปดาห์
เดี๋ยวเราจะหาที่อื่นชนไปเรื่อยๆก่อนเพราะเราคิดว่าเราพัฒนาพี่จะกลับไปชนในตีเมื่อกี้ต่อ ตีอะไรนะไอ้ตีที่เราแพ้ตาแรก
โอ้
ยอมไม่ได้
นี่
First blood.
เก็บแล้วผมตัวตึงตัวตึงตายแล้ว
ตามที่พี่ดูมาไอ้ที่มันใช้ระเบิดอะคือมันไม่ได้เก่งเลยพอระเบิดมันหมดเราก็ชนะแต่ส่วนใหญ่เราจะตายต้นเกม
ระเบิดระเบิดตัดเลือด
เออระเบิดตัดเลือด
ก็ หาห้องน้อง
นะ
หาห้องไปนี่ไหน
โอเค ได้ได้ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยกูจะเสียงดัง
ร้องไห้โง่
Double kill.
ๆบอกว่าเราต้องทางกู
เปิดไมค์อยู่ไง
ไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยมันได้ยินแล้วช่างเหอะเออมันก็ธรรมดาคนมีแฟน
ว่า ให้กูไปนอนเลยมั้ยกูเพลียอยากทำงานมาเลยใช่ไหม เออกูเลิกคุยกับมันนะมันมึง
<laughs>
เออ เสียงโทรศัพท์ สิบห้าน่าจะบอกไอ้เอาฮาบีเราไม่ได้ตรงนี้
First blood.
อันนี้คือเล่นเชิงจริงๆใช่ไหมหมดหายไปไหนครับพี่ เอา มิก หัวมิก อะไรนะ
มึงจะนอนไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นตลอด
ไม่นอนดีไม่รู้แล้วไม่ใช่
มาพี่
ทำไมมีเอาไม่บอก
ไอ้แม็กน่าลงสุด
เออแม่งอ่านหน้าลงสุดแล้วเนี่ยอยากจะอัดตัวยิง ยิงกดแม่ง แล้ว เรื่องนี้คุณแม็กประธานลูซิเฟอร์จังหวะนี้เอ้าเดี้ยง
เย็ด เย็ดแม่งพี
ก็มาโทรอีกตอนที่
พี่ไปนะพี่ชุบเสร็จพี่ไปแล้วนะ
โอ้บ้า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 
Triple kill.
จำกัดอย่างเงี้ยคือเราชนะนะ
ไก่เนี่ยไก่ไก่กุ๊ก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 
เย็ดแม่งมีไก่ด้วยมีไก่ด้วย
ยังไม่มีเสียงแบบก็
เรียบร้อยไอ้มิกเดี้ยงไปหนึ่ง
ให้ปาก
หลังพี่หลังหลังหลัง
โมตาโร่ยิงโคตรว่ะ
First blood.
เอ้าโทษทีเด้พี่ผิดทางออกโทษทีโทษที เดี๋ยวชุบให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ
คือว่า
ขอยืมซองหน่อยแล้วกันเผื่อจะตึงขึ้นแป๊บนึงนะ
โอ้ไม่ได้แล้วอ่ะ
เอเลตายหนึ่งนัดพอดีเลย
เย็ดแม่งช่วยจับหลังนะหลังนะ
มีรถสั่งเลย
จัดมาดิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห วางไงโหไม่ทัน
ทำไมเรา
โอ้ยวางไม่มี
First blood.
เอา
อุ้ยแม่งกูโด
จังหวะนี้ครับศึกวัดกันระหว่างนะ ใครจะชนะครับจังหวะนี้ เหมือนจะมีการยิงอยู่ ซีเฟอร์ของเราที่ชนะกับคุณสโลนะครับจังหวะนี้จะชนะหรือเปล่าครับจังหวะนี้หรือว่าจะแพ้รับกับตาเมื่อกี้ครับจังหวะนี้ โอ้โหโคตาโร่ของเราเลือกที่จะ เอา เอา เอาตายหมด โคตาโร่ของเรารอดได้ไง
Double kill.
โคตาโร่ของเรา
ตายวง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 มั้ง
เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
ไก่
ไม่ตาย ไม่ตายก็เอา
เย็ดแม่
ไอ้มันจะเล่น
เหี้ย
พาตายกับโคตาโร่ก็ช่วงนี้
พี่
Triple kill.
ไม่รู้ไม่ทัน
แล้วก็มิกก็พลาดท่าให้กับโคตาโร่ของเราอีกแล้วนะฮะ
ไม่ ทัน
และก็คือตัวตึงระดับฝั่งมัน ออกไปดักของน้อยแล้วไง วายวอทำไมไม่ติดวะ
นี้
โอ้ยปิงอีกครับ
เป็น sniper ของเรา
โดนเน่โดนเน่
ปิง นะ
จ่าย
อยากแย่ง
Double kill.
ไม่
Ace.
ได้เลย
เอ็ด6-6ว่ะโอ้โหเล่น มาก ลุงไปแม็กก่อนลุงไปแม็กก่อน
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้
โอ้ผมแตกพี่
ซ้ายซ้ายซ้ายเป็นน้องไอ้มิกซ้ายเป็นน้องไอ้มิก
หัวผมแตกแล้วพี่
เอ้า
มันแม็กเป็นหัวไหม
ตอนนี้ผมกำลังโดนลุมสอง
ไอ้มึง skill มึงแรง
แตกแล้วพี่
First blood.
แล้วตบด้วย
หน้ามึงโอ้โหก่อนแล้ว
พี่
อุ้ย
มาได้พี่
โอเคโอเค
มาได้พี่มาได้พี่มาได้พี่ ตายแล้วพี่
เฮ้ย
ต้องลอง
เฮ้ยวางดิวางดิเฮ้ย มันก็อยู่ด้านหน้ากูนี่หว่า วางไอ้วอลไม่ติดอีกอะ เอาวางไอ้วอลไม่ติดอีกอะ เอาตะลุ แพ้ขนาดชาร์จมันก่อนอะ
กล่องละบาท เบี้ย
อย่าเรียกสิ
Double kill.
โอ้โห
มันต่อยหัวอ่ะเมื่อกี้โดนด้วยนะ1 เม็ดอ่ะ
ลองเอาของโล
<laughs>